เอาอีกไหม เอาอีก One, two, three, go! Yeah. เอาอีกไหม เอาอีก มา One, two, three, go!
มาจากห้องน้ำครับ
ปลาล้างแล้วครับ พอแล้วครับ พอแล้วครับ มันจะเปียกครับ โอเค
Morning และสวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero และนี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดนะครับ ประจำเช้าวันอังคารที่ 24 มิถุนายน ปี 2568 เสียงอาจจะไม่เต็มหน่วยนะฮะ แล้วก็อาจจะพูดช้านิดนึงนะครับเพราะว่ามันระคายคอมากๆเลยแล้วมันเจ็บคอมาก อาการไม่ได้ดีขึ้นเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ตัว S50U25 กันก่อน ตรงนี้เนี่ยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาต้องไล่ตั้งแต่วันพฤหัสนะครับ วันพฤหัสที่ 19 นะ19 มิถุนาเนี่ยมันมาทำนิวโลในรอบ แล้วก็มันมีวันที่ให้สะสม short ก็คือวันศุกร์วันเดียวนะครับ พอเปิดมาวันจันทร์มันก็ลงต่อเลย แต่ว่าลงต่อแล้วก็มีแรงดึงกลับ เพราะว่านะและแรงดึงกลับในที่นี้ไม่ใช่ว่ามันเจอแนวรับของ S50U25 นะครับ แต่มันไปเจอแนวรับของเซตตรงนี้ พอดีเลย มันก็เลยมีแรงดึงกลับ ซึ่งแรงดึงกลับเนี่ยยังคงเป็นของหุ้นตัวใหญ่อยู่ นั่นคือหุ้นที่อยู่ในเซ็ต50นะครับ แต่แรงดึงกลับเนี้ยมันเป็นเพียงแรงกระเพื่อม กระเพื่อมยังไงก็คือเป็นแค่แรงซื้อเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ยังคิดว่ามันยังมีของที่ราคาถูกอยู่อ่ะคนที่ยังมีตังและคิดว่าอยากจะซื้อถัวหุ้นอะไรทำนองนี้นะครับ เหมือนกับว่ามันมาอยู่ในโซนแนวรับมันก็น่าที่จะถัวทำนองนั้นแล้วก็เข้ามาเล่นในหุ้นตัวใหญ่ แล้วแรงซื้อเนี่ยเดี๋ยวมันจะหมดในระยะเวลาอันรวดเร็วถ้าผมเดานะฮะก็ไม่น่าจะเกินสัปดาห์นี้ สัปดาห์นี้นั่นก็คือวันที่ 24 25 26 27 แค่นี้นะครับไม่น่าจะเกินสัปดาห์นี้เพราะฉะนั้น ชุดนี้แรงซื้อที่เข้ามาเนี่ยมันอาจจะส่งผลให้ ตัว S50U25 เนี่ยมีแรงในการดึงกลับ ซึ่งโซนในการดึงกลับเนี่ย ก็คงไม่น่าจะเกิน 700 ถ้าพูดในคลิปที่แล้วก็จะอยู่ที่ 720 นะฮะแต่ตอนนี้มันทำ new low มากๆแล้ว โซนในการสะสม short นะครับก็คือเปิด S อย่างเดียวนะครับเราจะไม่มี เปิดหน้า L เลยถึงมันจะเป็นการเด้งขึ้นก็ตามมันอาจจะมาที่ 690 หรืออาจจะ ไปแบบไกลที่ 700 ก็ตามนะฮะ ก็จะไม่เปิดหน้า L เราเตือนมาเป็นชาติแล้วนะฮะตอนนี้ก็ยังคงเป็นการสะสม short อยู่ ซึ่งการสะสม short ในชุดนี้อาจจะมี downside ที่มันไม่ได้ไกลมากนะครับอาจจะแค่ไม่ถึง 30 จุดแล้ว เพราะฉะนั้นก็ไว้เป็นโค้งสุดท้ายเลยกันสำหรับใครที่อยากจะ run กำไรง่ายๆในช่วงนี้ขอใช้คำว่าง่ายๆเลยกันมันน่าจะไปยากในช่วง 650 อีกทีหนึ่งนะครับยากแบบโซนนี้ แล้วก็โซนก่อนหน้านี้นะครับช่วงที่ผมไปญี่ปุ่นอ่ะแม่ง ยากตลอดเลยช่วงที่เราเปิดหน้ากราฟไม่ได้เนี่ย นะฮะตรงเนี้ยใครที่ยังพอมีโอกาสนะครับสะสมไม่เกิน700จุดโอเคนะสะสม short นะครับในตำแหน่งที่มันยังเด้ง ไม่ได้สูงกว่า700หรือว่ายังไม่ได้ต่ำกว่า680เนี่ย ก็ยังพอที่จะสะสม short เพื่อที่จะเก็งกำไรในขาลงของชุดนี้ได้อยู่
พลาดตรงนี้ต่อให้ดูกราฟเป็นก็ขาดทุนทองได้ เพราะราคาทองไม่ได้วิ่งตามกราฟอย่างเดียว แต่วิ่งตามข่าวใหญ่ระดับโลก 3 จุดที่ทำให้เทรดทองขาดทุน 1. ไม่ใช่ข่าวเศรษฐกิจ 2. ไม่จำกัดความเสี่ยง และ 3. ไม่มีแผน แล้วจะแก้ยังไง เริ่มจากการเลือกโบรกเกอร์ที่เชื่อถือได้ก่อนเลยครับ ใครยังไม่รู้ว่าจะเริ่มที่ไหน ลอง FBS ก่อนได้เลย เพราะทางโบรกมีใบอนุญาตเชื่อถือได้ ระบบโปร่งใส ฝากถอนปลอดภัย มีสื่อการเรียนรู้ฟรี และมีบัญชี demo ทดลองเทรด ฝากขั้นต่ำแค่ 10 เหรียญ มี support คนไทย 24 ชั่วโมง และมีปฏิทินข่าวเศรษฐกิจในแอปเลย ใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ฝึกในบัญชี demo ก่อนได้ครับ พร้อมแล้วค่อยลุยสนามจริง และเรื่องสำคัญอีกข้อที่พลาดไม่ได้เลย คือการวางแผนการเทรดอย่างมีระบบครับจำไว้เลยนะครับว่าเทรดทองไม่ใช่การเดา แต่คือการวางแผน อย่าปล่อยให้ความไม่รู้ลากพอร์ตคุณพัง เทรดทองให้รอดต้องเริ่มจากจุดที่ถูกต้อง เปิดบัญชีให้ปลอดภัยแล้วเรียนรู้ระบบ โอกาสทำกำไรก็อยู่ไม่ไกลครับ
การสะสม short ตรงนี้ไม่ได้หวังเพื่อกำไรหรืออะไรมากมายแต่เราจะหวังเพื่อที่จะประคองพอร์ต เอากำไรตรงนี้ไปเติมในพอร์ตของเราเติมนี่คือเติมเงินสดนะไม่ได้เติมหุ้นนะฮะเพราะหุ้นมันก็ยังคงเป็นขาลงอยู่ก็ไม่ได้ให้เติมอะไรนะครับเน้นเงินสดในมือให้มากกว่าดีกว่าในสถานการณ์แบบนี้เนาะโอเค สำหรับตัวดัชนีเนี่ย เซตใหญ่ของเราเนี่ยนะฮะตรงนี้ก็อย่างที่ผมว่านะครับเราไม่ได้มองเลยนะที่เท่าไหร่106ป่ะ เลขเนี้ย1056เรามองที่1050ไปเลยแล้วก็น่าจะหลุดนะครับน่าจะไปเจอกันที่ประมาณ 1,000 หรือไม่ก็900กว่าๆประมาณนี้สำหรับรอบนี้นะก่อนที่จะมีการเด้งให้เห็นครั้งแรกซึ่งมันก็จะไปชนกับตัว S50U25 ที่ไปชนกับ650645เนี่ยพอดีก่อนที่มีการเด้งนะครับสำหรับชุดนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูหุ้นที่ติดสแกนก็ย้ำเตือนกันไว้อีกทีหนึ่งติดสแกนจริงแต่ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปเล่นก็ได้เราแค่เอามาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังเป็นวิทยาทานเฉยๆนะครับตัวแรกคือ Advance เนี่ยมันดึงแล้วนะมันสามารถเล่นในระยะสั้นได้ 3-5 วัน Stop Loss จะอยู่ที่ 267 นะฮะ ส่วน Com7 เนี่ยไม่ได้สวยอะไรมากแต่มันอยู่ในโซนแนวรับก็เล่นได้ประมาณ3วันแถวๆนี้นะครับ Stop Loss จะอยู่ที่ 16.70 ซึ่งเป็นโลเดิม ส่วน Home Pro นี่ยิ่งแล้วใหญ่แล้วใหญ่นะฮะไม่ได้สวยขนาด Com7 หรือว่า Advance แต่ว่า Home Pro เนี่ยมันเป็น rejection นะครับใช้ Stop Loss 5.7 แล้วก็เล่นได้3วันโอเคไหมฮะ KBank ใช้ Stop Loss ที่148นะครับแล้วก็รันตัวนี้สวยกว่าหลายๆตัวที่เล่ามาเมื่อกี้นะครับแนวต้านอยู่ที่157นะ Stop Loss 148 24CS เป็นตัวที่ยืนทรงได้จนน่าตกใจนะฮะตรงนี้ใช้ stop loss ที่ 1.15 ได้เลยแนวต้าน2บาทมี upside สูงสุดนะครับต่อด้วยตัวเล่นง่ายๆ Apple นะ AAPL 80 ตัวนี้ stop loss 6.45 แนวต้านประมาณ7บาทจนถึง7บาท20นะฮะแล้วก็ Mac นี่ไปเปิดต่ำมาเลยดึงกลับมานะครับเล่นได้ประมาณ3วันแนวต้าน 9.9 จนถึง10บาท stop loss อยู่ที่ 9.25 Microsoft MS FT 80 อันนี้ง่ายที่สุดแล้วละมั้งถ้าไม่คิดอะไรก็เนี่ยแหละอันนี้นะฮะ Microsoft Stop Loss 7.80 ไม่หลุดไม่ขายแนวต้าน10บาทนะฮะแล้วก็ตัวท้ายคือ Nova อันนี้ต้อง ระวังนะ นี่เสี่ยงสูงน่าจะเสี่ยงสูงที่สุดสำหรับวันนี้ที่เรามานะครับ Stop Loss จะอยู่ที่ 11.8 แล้วก็แนวต้านอยู่ที่15บาทนะครับโอเค จบลงไปแล้วนะฮะเดี๋ยวขอไปตอบคำถามท้ายคลิป จะมีอยู่2คลิปที่ผมยังไม่ได้ตอบนะครับตอนนี้เที่ยงวันจันทร์23 TFEX เปิดลงผมทำกำไรที่ short มารอเด้งแล้วค่อยสะสม short ต่อทำแบบนี้ถูกไหมทำได้ครับ พี่ทำได้เหมือนกันแต่ถ้า ถ้าเกิดเล่นเร็วเอางี้ดีกว่าถ้าเล่นเร็วก็ทำตามคุณพี่ท่านนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมองรอบนะครับผมก็มองว่าเดี๋ยวเราไปปิดกำไรสัก645 650หรือไม่อย่างขี้เหร่ก็660อยู่ข้างล่างน่าจะทำได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็สะสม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 ไปเรื่อยๆเนาะวันนี้รู้สึกไม่มีคำถามอะไร ใช่ไหมขอให้หายป่วยขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนนะครับ ก็อยากหายไวๆเหมือนกันนะ <laughs> อยากหายตอนสักวันศุกร์อะไรเงี้ย มีอีกชุดหนึ่งตอนนี้ที่ผมยังไม่ได้ตอบนะครับคอนโนม next นี่น่าจะจบเกมไปแล้วเนาะมันติดฟอร์ไปแล้วนะครับทุนที่ 0.95 หน้าจุดนี้ต้องถอยเรียบร้อยแล้วแล้วก็ใครที่เป็นสมาชิกอย่าลืม ไปดูนะคนที่อยากดูคลิปพิเศษสามารถสมัครสมาชิกผ่านใต้คลิปได้เลยนะฮะ คำว่าสมัครหรือคำว่าจอยนะครับ มีระดับ300 450นี้ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็750จะมีคอร์สให้ด้วยใครสมัคร750สามารถดูได้ทุกแผนเลย ดูแผนข้างล่างได้หมดเลยนะครับมีน่าจะ7รายการด้วยละมั้ง <laughs> โอเค อ่ะตอนนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย